ชิชิ ขโมยลูกเขาสองตัวเลยนะ พับตัวเลยนะจ๊ะเธอจ๋า ไม่ได้นะคะ หนูไม่มีลูกลูก หนูไม่มีนมให้น้องกินนะ ที่ขับไฟมันถึงจะโอเคนะคะ หนูไม่มีนมให้น้องกินนะลูกนะนะ เขาว่าอย่าทำไมนางแบบไปนั่งเฝ้ากอดออดออดแอดแอด มาชี้ เอาลูกคืนให้พี่มาลีก่อนไหม ฮะ เอาน้องคืนให้พี่มาลีไหม
นี่ลูกหนูอย่ามายุ่ง
มา เอาเอาลูกคืนให้พี่มาลีมาลงมา นะเอาน้องคืนให้พี่มาลีเนาะ เอ้ยอย่าให้ขาไปนะ ไม่นะอย่าเอาน้องไปโอ้ย มา บายบายหนูจะไปกินนมแม่มาลีแล้ว เอาปะ เอาไม่ยอมพูดนะ เอา
เอาเพลงน้องก่อน เพลงน้องค่ะเนาะแบบนี้
มาชี้ หนูจะทำตัวอย่างนี้ไม่ได้นะลูกหนูไม่มีนมให้น้องกิน เอาลูกไปคืนให้พี่มาลีได้แล้วลูกปากขดเอายิ่งกว่าลิ้นอีกเอา
ไม่อย่ามายุ่งกับลูกหนู
มาเอาน้องไปคืนให้พี่มาลีเนาะ เนาะ เอาไปคืนให้พี่มาลีเนาะ รีบไปหาน้องก่อนให้อยู่กับมาชิหน่อย มีแมวตัวหนึ่งไม่อยากคืนลูกให้พี่มาลี <laughs> มาชิหนูอย่าทำหน้าทำตาอย่างนั้นลูกอย่าทำหน้าดุอย่างนั้น ปะปะดูหน้ามาชิ <laughs> คือน้องให้พี่มาลีได้แล้วลูก
มายุ่งกับลูกหนูนะ
ให้หมี มีลงแม่เหรอลูก มีลงแม่เหรอคะ พี่มาชีไม่มีนมให้หมีกินนะลูกนะ <laughs> เอามีแมวห่วงน้องอ่ะตอนนี้นะมีแมวห่วงน้องไม่ยอมปล่อยน้องเลย มาแล้ว เอาเอาน้องเอาน้องให้แม่มาลีเนาะ เอาน้องให้แม่มาลีนะบ๊ายบายน้องก่อน บ๊ายบายนะคะพี่มาชี บ๊ายบายนะคะพี่มาชีหนูจะไปหาแม่มาลีแล้วเนาะ เอาน้องให้แม่มาลีเนาะ บ๊ายบาย เอา <laughs> ชิชิหนูไม่มีนมให้น้องกินหรอก
มาม่าไม่อินแล้วเลยมาม่าไม่ต้องมาพูด มาม่าไม่เข้าใจคนมีลูกหรอก เข้าใจไหมผู้ยังไม่ลูกนะ